จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเนี่ยช่วยในเรื่องของกระบวนการการย่อยสลายได้เร็วขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่สามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้เร็วสำหรับวิธีการทำเลือกหน่อกล้วยนะครับเลือกเอาหน่อที่เป็นใบดาบแกะตัวที่เป็นกาบด้านนอกออก จากนั้นให้เราทำการสับให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะง่ายในการย่อยสลายนำไปใส่ในภาชนะที่จะหมักเลย เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ1กิโลโดยไม่ต้องใส่น้ำเลย ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน เก็บภาชนะหมักเนี่ยไว้ในร่ม แล้วก็ฝาเนี่ยอย่าปิดแน่นเกินไป เราจะใช้เวลาหมัก 14 วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเกิดเราจะนำไปใช้ทำปุ๋ยหมักใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เมื่อเราต้องการที่จะนำไปฉีดพ่นบำรุงพืชผักต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ในอัตราส่วน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ใช้ในเรื่องของการบำรุงส่วนของใบส่วนของลำต้น แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอก แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพดินให้มันมีความร่วนซุยมากขึ้น วิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ